สวัสดีค่ะ มาฟังพยากรณ์อากาศกับนุ้ยนะคะ ประจำวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนค่ะ พร้อมกับพยากรณ์อากาศล่วงหน้า แต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังข่าวกันนั้น นุ้ยขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้นุ้ยมาตลอด ฝากแชร์ให้นุ้ยด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ฝนฟ้าอากาศในเช้าวันนี้นะคะวันนี้ค่ะ ลมหนาวจากจีนระลอกใหม่กำลังแรง ลงมาปกคลุมภาคเหนือและภาคอีสานแล้วค่ะ ทำให้มีลมแรง ส่วนภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก วันนี้ก็ยังมีฝนได้นะคะ ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และหลังจากฝนตกอากาศก็จะเริ่มเย็นนะคะ อุณหภูมิจะลดลงจากลมหนาวชุดนี้ค่ะส่วนภาคใต้ตั้งแต่จังหวัดชุมพรลงไปมีฝนหนักนะคะ สำหรับลมหนาวชุดนี้นะคะ ก็จะถึงวันที่ ยี่สิบ ค่ะ และก็จะมีลมหนาวชุดใหม่มาอีกระลอกนะคะ ประมาณวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนค่ะ และตอนนี้นะคะเรามาฟังลักษณะอากาศทั่วไปประจำวันนี้กันค่ะ มวลอากาศเย็นกำลังแรงได้แผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนแล้วนะคะ ซึ่งลักษณะเช่นนี้ค่ะ ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรง ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อุณหภูมิจะลดลง สองถึงสาม องศาเซลเซียส ภาคกลาง ภาคตะวันออก กรุงเทพมหานครและปริมณฑล อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสค่ะ ขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงเหนือกำลังค่อนข้างแรง พัดปกคลุมอ่าวไทย ภาคใต้ และทะเลอันดามัน ทำให้ภาคใต้มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง พื้นที่ฝนตกหนักนะคะ ทางภาคใต้อยู่บริเวณจังหวัด ชุมพร ระนอง พังงา กระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ และพื้นที่ฝนตกหนักมาก อยู่บริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสค่ะขอให้ผู้ที่อยู่ในบริเวณภาคใต้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก โดยฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากได้ค่ะ ขอให้ผู้ที่อยู่บริเวณประเทศไทยตอนบน ดูแลรักษาสุขภาพค่ะ เนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นลงด้วยนะคะ และตอนนี้เรามาฟังพยากรณ์อากาศล่วงหน้ากันค่ะ ตั้งแต่วันที่ สิบแปด ถึงวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน มวลอากาศเย็นหรือความกดอากาศสูงกำลังแรงได้แผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนแล้ว ทำให้ลมหนาวที่พัดปกคลุมมีกำลังแรงค่ะ บริเวณประเทศไทยตอนบนไม่มีฝนนะคะ ในตอนเช้าอากาศก็จะเย็นลง อุณหภูมิลดลงค่ะ ภาคอีสานอุณหภูมิก็จะลดลงประมาณ ห้าถึงเจ็ด องศาเซลเซียส ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลก็จะลดลงประมาณ สองถึงสาม องศาเซลเซียสค่ะ ส่วนภาคใต้ตั้งแต่จังหวัดชุมพรลงไปนะคะ ยังมีฝนตกหนักต่อเนื่องก็ขอให้ต้องเฝ้าระวังกันด้วยนะคะ คลื่นลมแรงขึ้นค่ะ และในช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน มวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาเริ่มมีกำลังอ่อนลงค่ะ ทำให้มีอากาศอุ่นขึ้นนะคะ แล้วก็มีหมอกบางในบางพื้นที่ ยอดดอยยอดภูอากาศก็ยังหนาวอยู่ค่ะ ในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน มวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรง จะแผ่เสริมลงมาปกคลุมอีกระลอกหนึ่งค่ะ และมีหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณทะเลจีนใต้ ใกล้ชายฝั่งประเทศเวียดนาม ทำให้มีอากาศเย็นลงอีกครั้งนะคะ และสำหรับภาคใต้ตอนล่างก็ยังมีฝนตกต่อเนื่องค่ะ จบพยากรณ์อากาศแล้วพบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย